นิวทำไมทำแบบนี้ถ่ายคลิปอะไรไว้บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ่ายคลิปอะไรไว้บอกมาเดี๋ยวนี้
อ้อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนอ้อย
ฉันทนมานานแล้วนะมัวแต่เล่นลิ้นอยู่ได้นี่จะแบล็กเมลเมียตัวเองหรือไงฮะ
ไม่บอก
จะไม่บอกดีๆใช่ไหม
ไม่ ถ้าอยากรู้ว่าคลิปนั้นมันคืออะไรนะก็มาเข้าฝันนิวทุกวันดิ
ได้ เดี๋ยวฉันจะมาเข้าฝันหลอกแกทุกวันเลย
แล้วจะรอนะ <laughs>
นิว นี่แกเสียใจจนเพี้ยนแล้วเหรอวะ
นั่นดิวันก่อนยังหงอยอยู่เลยทำไมวันนี้ดูมีความสุขอย่างวะ
พวกแกมาถึงนานแล้วเหรอ
นิว นี่แกโอเคปะเนี่ย
โอเคดิก็ไม่ได้มีอะไรนะ
นี่ถ้าแกมีอะไรอ่ะบอกพวกฉันสองคนได้นะเว้ย
เฮ้ยไม่มีจริงๆเว้ยปกติทุกอย่าง
เออปกติก็ดีละ เออนิว พวกฉันสองคนขอโทษนะเว้ยที่เป็นต้นเหตุให้แกกับเมีย นิว คืนนี้ไปเหอะเพื่อนนะขอร้องเถอะ
ไม่เอาไม่ไป
เอาแกไม่อยากเจอน้องเฟิร์สกับน้องทรายเหรอวะ
ใครวะฉันไม่รู้จัก
เด็กฉันเองอ่ะนะถือว่าพาเพื่อนไปหาความสุขไง
พวกแกก็ไปเองดิวะ
เอาจริงๆเลยนะฉันอยากมีตัวหารแล้วก็อาศัยรถกลับบ้าน ไปเถอะ นะ
โอ้ไม่ไปเว้ย
ไม่ไปก็ไม่ไปหารเราไปกันสองคนก็ได้เพื่อนปล่อยให้คนกลัวเมียกลับบ้านไปเถอะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยใครกลัวเมียฉันแค่ไม่อยากไปเว้ย
คุณนิวไม่ไปเหรอ ผมก็ไปนะ
คุณเอก ไปครับ
โอเค อย่าไปถึงร้านสายล่ะ ผมไม่ชอบคนไม่ตรงเวลา
<laughs> ไม่ไปก็คือไม่ไป
นี่ พวกแกสองคนเนี่ย ไม่ได้เตรียมกับคุณเอกไว้ใช่ไหม เออ ไปก็ได้วะ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเอกลูกค้าคนสำคัญของบริษัทเรานะ จ้างให้ฉันก็ไม่ไปหรอกเว้ย
ต้องอย่างนี้ดิวะ
ทำงานต่อได้ยัง
เออห้ามเลทนะเว้ย
เออ เรื่องมันผ่านมาแล้วเว้ย ช่างมันเถอะ
เกิดอะไรขึ้นวะ วันแรกที่เมียมันตายยังด่าพวกเราอยู่เลย
นั่นดิแถมร้องไห้เป็นหมาหงอยด้วย
น้อย ตั้งแต่เมียตายเนี่ยคิดจะกลับบ้านตอนไหนก็ได้นะ โหนิว ทำไมกลายเป็นคนสกปรกแบบนี้เนี่ย นิว ลุกไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ นิว นิว ไม่ได้ยินใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเจอกัน นิว ลุกขึ้นไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ จะมานอนสภาพนี้ไม่ได้
โอ้ยพึ่ง ไม่มีแรงแล้วขอนอนแบบนี้แหละ
ไม่ได้ ตัวเองเมามานี่อย่ามาทำเป็นสำออยนะ ลุกเดี๋ยวนี้
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินแล้วไปไหนมาฮะทำไมถึงกลับบ้านดึกดื่นแบบนี้
ก็อยู่แก้งานในออฟฟิศไง
แล้วคลิปอะเมื่อไหร่จะลบ
ไม่ลบ แล้วก็ไม่บอกด้วยว่ามันคือคลิปอะไร
กวนฉันอยู่ได้ฉันไม่อยากรู้แล้ว
พึ่ง
สมน้ำหน้า นั่งหน้าหงอยเชียวนะ ตอนฉันมาเข้าฝันก็กวนฉันอยู่ได้ ขนาดเป็นผีแล้วยังกวนไม่เลิก
พวกฉันเห็นแกไม่มาทำงานหลายวัน ก็เลยเข้ามาเยี่ยมเนี่ย
ไอ้นิว แกเป็นไงบ้างวะ
วันนั้นพวกแกไม่น่าเตรียมกับลูกค้าเพื่อให้ฉันออกไปเที่ยวร้านนั้นเลย ไม่งั้นฉันก็คงไม่ต้องเสียพึ่งไปอ่ะ
จริงๆ แล้วนิวไม่ได้ตั้งใจไปเที่ยว แต่ที่ต้องไปเพราะงานงั้นเหรอ นิวจะไม่ยอมรับดีๆใช่ไหม
นิวไปเที่ยวแบบนั้นก็จริงนะ แต่นิวไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิงคนไหนเลย
ไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นเหรอ แล้วนี่อะไร
โอ้โห วิดีโอแค่เสี้ยววิ เมียก็รู้แล้วเหรอว่าเป็นผัวอะนี่สินะ ความสามารถพิเศษของมนุษย์เมีย
พึ่งไม่คิดเลยนะว่านิวจะทำแบบนี้อ่ะ
พึ่ง น้องเขาแค่มา entertain เฉยๆนิวไม่ได้ยุ่งเลยนะ
เห็นผู้หญิงคนอื่นมานั่งตักแฟนตัวเองอ่ะ เป็นใครใครจะโอเคบ้าง
แต่คนโอเคเขาก็มีนะ
นิว ถ้างั้นก็หย่ากันไปเลยนะ นิวก็จะได้ไปหาคนที่โอเคไง
เฮ้ยพึ่งใจเย็นดิ
ไม่เย็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ ฉันจะหย่า
ไม่ นิวไม่หย่า ถ้าพึ่งหย่ากับนิวนะ นิวจะแฉคลิปลับให้หมดเลย
นิว เคยให้เกียรติกันบ้างไหม
ทำไมเรื่องแค่นี้ถึงไม่เชื่อใจกันบ้างวะ พึ่ง เดี๋ยวก่อน พึ่ง
ทีเมื่อกี้ไม่ง้อ ทีนี้ถ้ามันจะมาเป็นง้อ
พวกแกออกจากบ้านฉันไปเลยนะเว้ย
นิวพวกฉันขอโทษเว้ยพวกฉันไม่ได้ตั้งใจ
ออกไป ออกไป
งั้นเดี๋ยวพวกฉันสองคนมาเยี่ยมแกใหม่แล้วกัน
จริงๆนิวไม่ได้มีคลิปหลุดอะไรของพึ่งหรอก นิวมีแต่คลิปน่ารักของพึ่งนั่นแหละ
เพิ่งรู้และเข้าใจทุกอย่างหมดแล้วนะ
พึ่ง พึ่งหายไปไหนมา
ไม่ได้หายไปไหน ก็อยู่ในบ้านนี่แหละ แต่ว่านิวไม่เห็นเอง
พึ่ง นิวขอโทษ พึ่งอย่าหายไปอีกนะ
ถ้าไม่อยากให้ไปไหนอ่ะ วันหลังก็อย่าติดกวนให้มันมากสิ
นิวขอโทษที่ชอบกวนประสาทพึ่งอยู่บ่อยๆทำให้เราไม่เข้าใจกัน จน
แต่ตอนนี้เราก็เข้าใจกันแล้วนะ ดีกว่าเราไม่เข้าใจกันเลย
พึ่งมาเข้าฝันนิวทุกวันได้ไหม
มันถึงเวลาของพึ่งแล้ว
หมายความว่า
ถึงพึ่งจะไม่ได้อยู่บนนิวแล้ว แต่ว่าต่อไปนิวต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ เข้าใจไหม
นิวเข้าใจ พึ่งไม่ต้องห่วง พึ่งเองก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะ พึ่งไม่ได้มาเข้าฝันนิวอ่ะก็คิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ดีแล้วแหละ การที่ปล่อยให้พึ่งไปสู่สุคติ มันคงดีกว่าการที่ต้องหลอกให้พึ่งมาวนเวียนอยู่กับนิวแบบนี้ แล้วนิวจะมาทำบุญให้บ่อยๆนะ